ฝนฝนหยุดตกเฉยเลย เมื่อกี้แบบคิดว่าจะเที่ยงคืนแบบจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว เปิดหน้าต่างไปหยุดตกสนิทจ้า เดี๋ยวเราจะเอาร่มนะคะ ไปคืนพี่เขาแล้วก็จะไปวิ่งที่สวนสาธารณะกัน นี่ นี่เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราจะได้ไปจ็อกกิ้งกัน อย่างกับฟ้าเป็นใจ ฝนหยุดตกเฉยเลย ฝนหยุดตกแล้ว เราก็จะเอาร่ม ไปคืนพี่เขากันนะคะ แล้วเราก็จะ ไปวิ่งจ็อกกิ้ง เพราะว่าที่จ็อกกิ้งของเราอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ สองโลเอง รองเท้าก็ใส่มาแบบเปียกๆนั่นแหละ ถุงเท้าก็เปียกๆนั่นแหละ เราก็วิ่งแบบเปียก ไปจ้า ใครว่าญี่ปุ่นร้อนนะ หนาวนะ ดูลมสิ เย็นนะเนี่ย คือกะว่าแบบเสื้อตัวเดียวแล้วแบบทุกทีอะ กะเสื้อตัวเดียวทีไรไม่เคยได้เสื้อตัวเดียวทุกสักที เรากำลังจะเดินไป เอ่อ สวนสาธารณะ เป็นอีกหนึ่ง passion ที่อยากจะทำมากๆ มาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดแล้ว ไม่มีโอกาสได้วิ่งสักทีหนึ่ง เออมันไม่ได้แบบมีความตั้งใจขนาดนั้นว่า เราจะมาวิ่งใช่ไหม รองเท้ามันก็แบบไม่เป็นใจไง แต่รอบนี้ตั้งใจมาก รอบที่แล้วก็ก็เตรียมมานะรองเท้าอ่ะ แต่ชวนเพื่อนวิ่งแล้วอ่ะ เพื่อนไม่วิ่งไง เพื่อนอยากเที่ยวมากกว่า ก็เข้าใจเรามาหลายครั้งแล้วเพื่อนแบบเพิ่งเคยมาครั้งแรกก็อยากจะเต็มที่เนาะอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวถึง เอ่อ เดี๋ยวถึงสวน เดี๋ยวถึงสวนสาธารณะแล้วเราก็ ค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ประมาณนี้เลย บ้านเมืองเขา นี่ ดูทุกตู้ จะพาไปดูวิวนะคะว่า ไทยไม่มีให้วิ่งหรอ ต้องมาวิ่งไกลถึงแบบว่า ญี่ปุ่นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้บรรยากาศดีนะทุกคน เราจะเริ่มวิ่งเลย โอเค วิว มันเป็นริมแม่น้ำ เห็นไหม มันเป็นริมแม่น้ำ อันนี้ผ่านมานะคะ ก็จะเจอเป็น อนุสาวรีย์แบบนี้ด้วย ก็จะเจอน้องนก แบบนี้ ดูดิ สวยมาก เห็นสะพานนั้นไหม คนก็เออเดินผ่านไปผ่านมา
หาเพื่อนออกกำลังกาย หาเพื่อนวิ่งก็ว่ายากแล้ว หาเพื่อนมาวิ่งที่ญี่ปุ่นยากกว่า บ่เป็นไร วิ่งคนเดียวก็ได้ วิวดีวิวดีเวอร์ คุ้มค่าแล้วค่ะแก่การมาวิ่งที่นี่
ทุกคนลองฟังเสียงธรรมชาติดิ มันฟินมากเลยอะ ว้าว เราก็วิ่งลอดใต้สะพานค่ะ โอ้ โอ้ว้าว โอ้ยที่นี่สวยหนักเข้าไปอีก โอ้ยตรงนี้สวยจังเลย ขามานะคะ เราเดินวอร์มมาแล้วสามโล เดี๋ยวขากลับมีอีกสามกิโล ใช่ไหมเพราะเราต้องเดินกลับแล้วก็มาวิ่งจ็อกกิ้ง ในสวนสาธารณะอีกประมาณ สามสี่โลนี่ก็
เลี้ยวซ้าย
ครบสิบโลแล้วอะ ครบสิบโลละ คือ สิบโลแบบ แบบฮะสิบโลหรออะไรอย่างเงี้ยเออคือประมาณนั้นแต่ที่ประเด็นก็คือ ตอนนี้ ขากลับ สามกิโลกับแบตที่เอามาแค่เครื่องเดียวนะคะ มาถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยอะเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับสามกิโลมันจะทันกันไหม หนึ่ง
เลี้ยวขวา
ไม่ทัน สอง ทัน ทันแบบ ชิวๆไม่น่าจะได้ แต่ถ้าวิ่งไป อาจจะทัน หรืออาจจะ วิ่งแล้ว ไม่ทันเลยก็ได้ แล้วตอนนี้ก็พอวิ่งเสร็จแล้วทุกคนดูฝน ฝนมา ฝนมาตอนแรกก็ฝนตกแรงแบบบัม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 เลยเออ
เลี้ยวซ้าย
แล้วเสร็จปุ๊บ พออาบน้ำเลยเสร็จก็กะว่าเออโอเคไปไหนไม่ได้ก็พักอยู่โรงแรม พอพักอยู่โรงแรมเสร็จปุ๊บก็แช่น้ำอุ่นสบายๆ จะนอนพักแบบสักงีบนึง เปิดหน้าต่างมา อ้าว ถนนมันมีความแบบ ที่เคยเปียกอะมันเริ่มแห้งแล้วแสดงว่ามันหยุดตกไปแบบสักพักหนึ่งแล้ว เราก็เลยรีบแต่งตัวออกมาวิ่งจ็อกกิ้งเชื่อไหมทุกคน เพิ่งบ่นไปเมื่อกี้ว่าเออฟ้าฝนเป็นใจมากเลยที่ทำให้เราแบบได้ออกมาวิ่งเนี่ยตอนเนี้ย ขากลับเนี่ย เปียกปอนแน่นอน เปียกปอนแน่นอนค่ะ วิ่งมา ก็ดูแล้วไม่น่าทัน แต่ว่าในระหว่างวิ่งอยู่ตรงนู้นอะ วิ่งเส้นผ่านเส้นนู้นใช่ไหมแล้วมองเข้ามาตรงเนี้ย เนี่ยเห็นศาลเจ้าชินโตพอดี ซึ่งเราเห็นอยู่ในแมปอยู่แล้วว่า มันมีศาลเจ้าชินโตอยู่แถวนี้ แต่ไม่คิดว่าจะผ่านมาเจอทุกคนดู ขอไปถ่ายรูปก่อนนะ ถึงแม้แบตจะเหลือประมาณแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง ประสบภัยแล้วหนึ่ง ตอนนี้เหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอ้า วิ่งผิดอีก อันนี้ทางไหนวะ ผิดเหรอ ผิดทางเหรอ ในที่สุด แล้วก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ด้วยแบต แปดเปอร์เซ็นต์ แถมฝนตก โอเคนะ ถึงโรงแรมแล้ว เกือบ เกือบไม่รอด เกือบไปแล้ว เกือบโบ้งแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี วิ่งตาเหลือก วิ่งตาแหก ไม่รู้ว่าเหงื่อกับฝนอะไรก็ไม่รู้ผสมไปหมดแล้ว <laughs> โอเคค่ะ พอดีเลย จังหวะดีมาก เดี๋ยวจะไปหาซื้ออะไรกินแถวๆนี้แหละ เห็นมีซูเปอร์มาร์เก็ตตรงทางผ่านด้วย แต่ว่าเวลาอยากถ่ายรูปอะไรนะ ตรงไหนสวยๆรีบถ่าย เพราะว่าเวลากลับมาคุณจะไม่ได้กลับมาที่เดิมหรอก จริงๆ เพราะว่านี่ไปอีกทางกลับอีกทางตลอดเวลา ไม่เคยได้แบบซ้ำ ไม่เคยได้จำหรอก ไม่ทันจำหรอก หลง เยี่ยม ในที่สุดก็ได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำสำเร็จ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับคนอื่นอ่ะคนอื่นอาจจะแบบว่าเฮ้ยเคยทำมามากกว่านี้แล้วเคยวิ่งมาเยอะกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเราอะไม่เคยได้ทำไงพอมันไม่เคยได้ทำอะมันก็จะตื่นเต้นนิดนึงเหมือนแบบครั้งแรกของทุกคนอะไม่ว่าจะครั้งแรกของอะไรครั้งแรกของการขึ้นประถมครั้งแรกของการเรียนมัธยมเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเออที่แบบมันเป็นครั้งแรกอะมันก็จะแบบว่าตื่นเต้นไปหมดใช่ไหมอันนี้เราก็โอเคทำได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แล้วก็เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ ลืมแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้นกรู้ว่าเป้าหมายที่นกจะตั้งไว้ก็คือที่ไปวิ่งมาราธอนนะคะ สี่สิบสอง กิโลที่นกพยายามซ้อมพยายามทำอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้รู้แล้วว่าไปเที่ยวเวียดนามรอบที่แล้วก็คือสี่วันติด เดินทุกวัน เดินทั้งวัน เดินแบบอย่างเงี้ยแหละ ช้อปปิ้ง เพื่อนก็ เฮ้ย แพลนแน่นไหม ไหวไหม อย่างเงี้ย เพื่อนก็ถามนะ แต่เราก็แบบว่าอยากเต็มที่ไง เราก็แบบว่าไหวอะไรประมาณนี้ใช่ปะ เออ แต่เอาจริงๆแล้วอะทุกคนรู้ปะ สี่วันตอนกลับมา เริ่มเจ็บข้อเท้าละ แล้ว เออเวียดนามเนี่ยสี่วันใช่ไหมเริ่มเจ็บข้อเท้าแต่ตอนเนี้ย ไปช้อปปิ้งเอ่อไปหิ้วให้ลูกค้าเนี่ยทั้งหมดสองวันเต็มๆมันอาจจะบวกกับน้ำหนักที่เราแบบหิ้วของมาด้วยอ่ะมันทำให้ สองวันเริ่มเจ็บข้อเท้าใช่ก็คือตอนแรกก็ตั้งใจว่าตื่นเช้ามาวันเนี้ยวันที่สามเนี่ยจะตื่นไปวิ่งตอนเช้าเลยแบบบรรยากาศจะได้ดีๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเลือกที่จะแบบ ไม่ใช้ขา เอ่อที่มันแบบใช้เวลาช่วงช่วงใกล้ๆกันสั้นๆแล้วก็เยอะๆก็เลยแบบพักแล้วก็ได้โอกาสมาวิ่งตอนเย็นแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพรุ่งเนี้ยตอนเช้าอ่ะเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเออ เราจะต้องออกไปวิ่งแล้วไหนจะเตรียมตัวเก็บกระเป๋าเช็คเอาท์ไปสนามบินอีกโอเค เดี๋ยวยังไงขอไปกินข้าวก่อนเพราะหิวข้าวมากเลยได้กินแค่มื้อเดียวเอง